สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะนำพืชแปลกๆชนิดหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าบางที่นะคะถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่พืชชนิดนี้ขึ้นนะคะ ก็จะไม่รู้จักเลยค่ะ ก็ตามภาพเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนดอกของพืชชนิดนี้นะคะ เป็นชื่อเรียกว่าสะแลค่ะ เป็นสายพันธุ์ของพืชดอกนะคะ อยู่ในวงขนุนและเป็นไม้พุ่มพื้นถิ่นนะคะ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบในเขตป่าดิบชื้นหรือป่าดิบแล้งค่ะ สะแลนะคะ ก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยค่ะว่าลักษณะของดอกนั้นเป็นยังไงค่ะ
อืม มันมันจะขึ้น หรือว่าเขาเก็บของเขาไว้นานเอ๊ะแต่มันก็ส่งนานใช่ไหม
ไม่มันมันส่งมาไงมันส่งมามันเป็นผักสด
สรุปว่าอ่านว่าอะไรสะเล
สะแล
สะเลห่อใบตองมาอย่างดี อุ้ยแต่ทำไมมันเย็นล่ะเขาแค่เย็นมาเหรอ
หนูแช่เมื่อกี้ไง
อ๋อ
อุ้ยนี่เม็ดใหญ่นะเนี่ยว่าหนูเม็ดเล็ก
เหรอ ต้นมันเป็น
สะแล
ต้นมันนั้นเห็นนะพี่ยังไม่รู้จักเลยนะ
สั่งมาจากลำปางนะเนี่ย
อ๋อ อืม โอเค สะเล อร่อย
อืม
ใหญ่ ค่ะ
สำหรับประโยชน์ของสะแลนะคะ ก็ทำให้เจริญอาหารค่ะ ดอกและผลนะคะ มีสรรพคุณช่วยให้เจริญอาหาร และมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เมื่อนำมาทำอาหารให้สุกแล้วนะคะ ก็จะมีรสมัน มีเมือกนิดหน่อยนะคะ เวลาเคี้ยวจะมีความรู้สึกลื่นๆนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เยอะเท่ากับผักปลังค่ะ ฤดูกาลที่มีการออกดอกมากที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมค่ะ ลักษณะของต้นสะแลนะคะ เป็นไม้พุ่มกิ่งเลื้อย อายุหลายปี ลำต้นแตกกิ่งก้านได้จำนวนมากค่ะ มีการผลัดใบเพื่อออกดอก พบทั่วไปนะคะในทางภาคเหนือตามป่านะคะ แล้วก็มีการนำมาปลูกตามบ้านเรือนบ้างนะคะเพราะว่าเป็นที่นิยมที่จะเก็บดอกมาปรุงอาหารค่ะ แหล่งซื้อนะคะก็มีตามตลาดชุมชนนะคะ ในช่วงฤดูกาลที่ออกดอกค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะคะ หรือราคาสูงกว่านี้นะคะ แล้วก็มีสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้บ้างนะคะ แต่ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ สามารถนำมาประกอบอาหารประเภทแกงต่างๆนะคะ ที่แกงสะแลใส่หมูค่ะ ส่วนสรรพคุณอื่นๆนั้นนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านได้มีการนำส่วนของเปลือกและใบมาต้ม แล้วนำน้ำต้มนะคะ ดื่มแก้อาการบวม อันเกิดจากโรคไตหัวใจพิการ น้ำเหลืองเสีย เป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ